สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเลขเด็ดพญาคันคากนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครบชุดทั้งบนและล่างนะคะย้ำระวังเลขเบิ้ลมาแรงนะคะแนวทางเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด็ดหวยพญาคันคากระวังเลขเบิ้ลห้าห้าสามสามคอหวยอย่าชะล่าใจเตรียมลุ้นเข้ารางวัลใหญ่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งประจำงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาโดยผลรางวัลที่ออกมานะคะก็คงจะถูกใจหลายๆคนนะคะแล้วเราก็มาหาตัวเลขนะคะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะได้เลขเด็ดนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเรามีเลขเด็ดของพญาคันคากนะคะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาหนึ่ง หนึ่งคลิปนะคะว่าพอจะมีโชคมีลาภด้วยกันหรือไม่นะคะและในวันนี้ทางช่องของเราก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับแนวทางใหม่ที่น่าจับตามองกันอย่างมากกับหวยพญาคันคากซึ่งเมื่อสองงวดที่ผ่านมาหวยพญาคันคากก็เจาะแนวทางเลขเด็ดหวยรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งสิงหาและสิบหกสิงหาให้ถูกรางวัลกันแบบตรงๆทั้งเลขสองตัวและสามตัวตรงเลยนะคะทั้งสองงวดเลยจับตาเลขเบิ้ลเลขเด็ดหวยพญาคันคากงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะโดยในงวดล่าสุดนะคะที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะที่จะถึงนี้นะคะหวยพญาคันคากก็ออกมาแจกแนวทางเลขเด็ดหวยรัฐบาลฉบับใหม่มาให้แล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพญาหวยคันคากเน้นไปที่เลขสามกับเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดนะคะเลขสองตัวบนประกอบด้วยนะคะห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดและห้าเก้านะคะส่วนเลขสองตัวล่างนะคะก็จะมีเบิ้ลนะคะสามสาม สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดและสามเก้านะคะที่ดอกจันไว้เลยนะคะก็จะมีเลขเบิ้ลที่เน้นให้เลยก็จะเป็นห้าห้ากับสามสามหาซื้อได้ง่ายมากรีบหาซื้อลอตเตอรี่กันเดี๋ยวนี้เลยนะคะก่อนที่จะตรงกับเลขดังแล้วเราจะหาซื้อเลขไม่ได้นะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ